เนี่ยเราก็ขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆไปด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ความแปลกใหม่และก็น่าสนใจอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะเรา
เป็นการสนับสนุนธุรกิจในระดับภาคพื้น ชุมชนท้องถิ่นรวมไปถึงส่งในเรื่องของกาแฟมายาวนานถึง เก้า ปีเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้ เสร็จแล้วก็อัดหน้านะครับ
นะคะ
ครับ
ลาเต้อาร์ต
นี่นะฮะก็เริ่มนะครับ อันนี้ไม่นอกนอกเชื่อว่านอกจากใบแก้วจะเพลินจากจากกาแฟแล้ว
สั่นๆนิดนึง
<laughs> บาริสต้าของเราจะตื่นเต้นนิดนึงนะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มแต่งอาร์ตลาเต้นะครับอ่า
ลาเต้อาร์ตใช่ค่ะ
บอกได้ไหมครับเป็นบาริสต้าของเราตั้งใจจะทำคุณเป็นไทยตั้งใจจะทำนะฮะอ่านะครับเดี๋ยวดูอีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่งนะเก็บดอก
ค่ะ ก็
เดี๋ยว
แล้ว
เห็น
ขอจัดอันนี้ให้นะครับ
<laughs> ดอกไม้เริ่มชัดเจนนะในแก้วที่ชาวันนี้นะฮะเรามีต้องบอกว่าเป็นชาที่การันตีในเรื่องหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะคุณปราณิสาแซ่หลอนะครับพูดถึงชาที่นำมาให้
เอ่ออันนี้จะเป็นชาอูหลงข้าวฮางงอกนะคะ ก็จะเป็นเอาชาเอ่อเราเอาเป็นชากาบ้าค่ะ ก็คือเอาชามาหมักในระบบสุญญากาศนะคะ ซึ่งจะมีสารกาบ้าสูง
พิกาตาชัยยศนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับจากไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งดอยแม่สลองและ
Coffee Festival นะคะในวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เมษายนนี้ที่ขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ เริ่มที่คุณประดิษฐ์เหลืองทองเจริญ
นะครับหนึ่งวันนี้มาในนามของตลาดล้านเมือง นะครับ ตลาดล้านเมืองนี้ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของชากับกาแฟ นะครับ ซึ่งตลาดล้านเมืองเนี่ยเคยแถลงข่าวไปหลายรอบแล้ว นะครับ ในเรื่องของตลาดสด ผักผลไม้ นะครับ แล้วก็ยังมีร้านเมืองวิลเลจ นะครับ ซึ่งตอนนี้มีร้าน ร้านกาแฟ ร้านชาร้าน
ที่ สิบถึงสิบสอง เมษายนนี้แล้วนะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะที่
อาหารเอ่อของหวานที่จะทานคู่กับกาแฟที่เป็นโจทย์ที่ตื่นเต้น แล้วก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันครับ <laughs> ก็จริงๆก็คงทำเป็นของของอาหารว่างทานเล่นที่ทานคู่กับกาแฟได้ โดยจะมี
ค่ะ
เนื้อแห้งเบอร์รี่แล้วก็ชีสอยู่ในนั้น
ครับ อ๋อ
ครับผม
โอเค
โอ้น่าสนใจนะ
สอง เมษายนนี้นะคะ ก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะคะ เราจะจัดขึ้นที่ศาลาหลังเก่านะคะ